สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิมสำหรับคลิปนี้นะคะควายจะมาทำนายดวง Random Random ก็เป็นคลิปสุ่มเนาะสำหรับทุกคนที่แบบว่าเข้ามาเจอคลิปนี้จะด้วยความบังเอิญนะคะ หรือว่าจะมีความตั้งใจอยากเข้ามาดูเนาะเดี๋ยวเรามาทำนายดวงกันใน Random หัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ พร้อมกับบทสรุป อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้วายมี Instagram นะคะ สามารถที่จะไป follow กันได้ 24_kruai แล้วก็มีเพจ Facebook นะคะ เพจ Facebook Gypsy By Kru Ai นะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมหรือว่า ไลฟ์สดดูดวงด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไป follow ไว้นะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆแบบนึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ ขอดูสถานการณ์นะคะ ขอดูสถานการณ์ ความรักระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่คุณถามถึงเนาะ ขอ3ใบ ขอ3ใบก่อน เช็คสถานะ เช็คสถานการณ์ความรัก สำหรับคลิปนี้เป็น Random อุ้ย สถานะความรักของคุณในตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสถานะของความรักที่มีความสุข ความสมหวังนะคะ เป็นไปได้ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณ รัก เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นความรักที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้คุยกันนะคะ หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ตอนนี้คุณทั้งคู่ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักเนี่ย 6ถ้วย มันเป็นเหมือนกลับมาปรับความเข้าใจกัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีตึงๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหากัน แต่ลักษณะของความรู้สึกที่วายจับได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่หันหน้าเข้าหากัน ปรับความเข้าใจกัน รักกันดีเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ เป็น ใครที่แบบว่าไม่ได้คุยกันหรือมีปัญหากันนะคะ และในตอนนี้คุณจะสังเกตได้เลยว่าเขาคนนั้นพยายามที่จะ take action เขาคนนั้นนะคะ พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่ เดี๋ยวขออีก2ใบค่ะ คิดถึง เขาคิดถึงคุณมากตอนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณนะคะ แล้วเขาก็มองคุณเสมอ หรือไม่ในตอนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะกลับมา เอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง2ใบแรกอ่ะ ควายมีความรู้สึกว่าตัวของเขาอ่ะ ตอนนี้พยายามที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามีให้คุณ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูง หรือเป็นลักษณะของคนที่เย็นชานะคะ เป็นคนที่แบบว่ารักศักดิ์ศรียิ่งชีพ จะไม่แสดงออกให้คุณได้รู้หรอกนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร แต่ในตอนนี้ควายมีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกสับสนว่าทำไมตอนนี้เขาแบบ ดูเหมือนมาสนใจคุณมากขึ้นนะคะ ดูเหมือน อยากที่จะแบบ ทำสิ่งดีๆให้คุณมากขึ้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ส่องแอบมองแอบส่องคุณนะคะ ตอนนี้แอบมองแอบส่องคุณทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดนะคะ หรือโซเชียล เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ หลายๆครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่า เวลามันก็เนิ่นนานนะคะ อาจจะทะเลาะกันบ่อย หรืออาจจะมีการเลิกลากันหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมคุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่ แต่ทำไมนะคะ คุณก็ยังแบบเป็นคนที่เขาคิดถึงอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูความรู้สึกของเขาเลยดีกว่า ขออนุญาต วางลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ วายขอดูความรู้สึกเขาสัก4ใบนะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะ ขอดูความรู้สึกเขานิดนึง2ดาบ ตัดสินใจ กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ต้องการอยากจะ take action ต้องการอยากที่จะ สมหวังกับคุณน่ะ ควายมีความรู้สึกว่าเขาตัดสินใจ นะคะ ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะได้กลับมารักกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ตอนนี้มีความรู้สึกเขา action มากกว่าคุณอีกนะ <laughs> ตัวคุณอาจจะเฉยๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรกับเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วหรือเปล่า หมายถึงตัวคุณนะ หรือไม่คุณก็เหนื่อยละ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำเพื่อเขามามากมาย แต่ตอนนี้อะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณนั่งอยู่เฉยๆนะคะ เป็น The Empress สวยๆหล่อๆ น่ารักน่ารัก เป็นแบบฉบับของคุณเลย เพราะว่าคนนี้นะคะ เขาชอบ everything เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ว่าคุณ จะมีนิสัยบางมุมที่ไม่น่ารักเขาก็รับได้นะคะ ซึ่งตัวของเขามองว่าคุณนะคะเป็น twin flame นะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เป็นคนที่เขาลืมยากลืมไม่ลงนะคะ ในทุกๆครั้งเวลาที่มีปัญหาอะไรกัน ตัวของเขาก็ไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือนะคะ แล้วก็จะพยายามที่จะ หาวิธีแก้ไขเพื่อที่จะให้คุณนะคะอยู่ในชีวิตของเขาสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บอกว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ หรือว่าการแสดงออกความรักที่เขามีให้คุณในครั้งนี้ มันจะชัดเจนมากนะคะ เขาต้องการอยากที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเขาว่าเขานี่แหละมีความรัก มีความจริงใจให้กับคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาดูแลคุณนั่นเอง เดี๋ยวขออีก2ใบนะคะ เป็นลักษณะของ ต่อไปนี้เขาไม่มีอีโก้ละนะคะเขาจะมีความอ่อนโยนกับคุณมากขึ้น มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำให้คุณนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆ ชอบคุณแหละแต่ไม่แสดงออกนะคะ หรือไม่ก่อนหน้านี้คุณก็เป็นฝ่าย take action เป็นฝ่ายเอาอกเอาใจเขานะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คุณนั่งอยู่เฉยๆเลย เพราะตัวของเขาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณก่อน พร้อมที่จะเป็นฝ่ายมอบความรักให้กับคุณนะคะ เนี่ยสองดาบ เขามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเปลี่ยนไปด้วยนะ มีความรู้สึกหึงหวงอยู่ในใจเบาๆ แน่นอนแหละเพื่อนๆหลายคนนะคะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้ คุณอาจจะนิ่งขึ้นนะไอ้นิ่งขึ้นเนี่ยคุณอาจจะงานยุ่งก็ได้เนาะ แต่การเงียบของคุณอะ ส่งผลต่อใจเขานะ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ทำไมคุณเงียบอ่ะ หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกชอบเขาแล้ว หรือว่าคุณแบบไม่ได้รู้สึกรักเขาแล้วนะคะ ก็มีความกังวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เฮ้ยต้องเอา prop มาวางไหม ทำไมมันล้นๆอย่างนี้ <laughs> เอาค่ะ เดี๋ยววายขออนุญาต เพิ่มเติมอีก3ใบแล้วกันนะคะ ขอเพิ่มเติมอีก3ใบ เรามาดึงความรู้สึกของเขาเลยเนาะ ว่าเขาแบบรู้สึกอย่างไรกับคุณ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่แน่เขาอาจจะมาสารภาพความในใจให้คุณได้รู้ได้ เอ้ย ให้คุณได้รู้ ก่อนหน้านี้คุณพยายามจะถามเขาหลายรอบแล้วแหละว่าคุณคิดอย่างไรกับฉัน คุณรักฉันหรือเปล่า เราสองคนนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใด เขาเอาแต่นิ่งเงียบนะคะ เพราะเขาเป็นลักษณะของราชาดาบ ไม่พูดนะคะ ต่อให้หัวใจเขาจะแบบรักคุณชอบคุณ ต่อให้หัวใจของเขาจะเต้นแรงมากขนาดไหน แต่เขาจะเป็นคนมีมาดมีฟอร์ม แต่จากนี้ไปนะคะ เขาจะพยายามอ่อนโยน พยายามที่จะสารภาพรัก พยายามที่จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น เตรียมฉลองได้เลยนะคะ เนี่ยต้องบอกว่าตัวของเขาเนี่ยอยากที่จะดินเนอร์กับคุณด้วยนะคะ อยากที่จะมีช่วงเวลาที่อยู่กัน2คนนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ออกไป อยู่ในที่ที่ผ่อนคลายนะคะ อยากมีโมเมนต์สนุกกับคุณเนี่ย อันนี้คือความรู้สึกของเขาเลยนะคะ ตั้งแต่ใบที่1นะคะ จนมาถึงใบ Three of Cups พลังงานเป็นอะไรที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ดูซิคล้องจองนะคะ ควายมีความรู้สึกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะถ้าสมมุติว่าเขายังไม่ได้ action นะคะ ต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน ครูไอเชื่อว่าคุณต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณมารับพลังบวกตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่วายพูดไปคุณอาจจะยังไม่ได้เจอ แต่บางคนครูไอเชื่อเลยว่าคุณได้เจอพฤติกรรมของเขาแล้ว คุณจะมีความรู้สึกว่า สิ่งนี้เรียกว่าอะไร สิ่งนี้เรียกว่ารักหรือเปล่านะคะ มีความมึนงงเบาๆในใจ ไม่รู้เลยว่า มาไม้ไหน เดาทางไม่ออก คุณช่างดีกับฉันเหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าจะเป็นฝั่งคุณแหละที่ แสดงออกถึงความรู้สึก แสดงออกถึงความรักมากกว่าเขา ตัวของเขาเองอาจจะนิ่งๆ แต่ในตอนนี้นับตั้งแต่ที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ ตัวของเขาจะมีการ take action มีการทำให้คุณได้เห็นว่าเขารักคุณ ใครยังไม่ได้บอกรักคุณ เขาจะบอกเร็วๆนี้ เขาอดไม่ไหวแล้ว คือแบบว่าใจมันจะระเบิดแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบรีบพูด และก็อยากจะรีบพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าทิ้งเอาไว้นานไปกว่านี้มันจะสายไปนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เดี๋ยววันนี้ครู ไอจะเปิดความรู้สึกคุณให้ด้วยละกัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกเขาเสร็จปุ๊บ ก็จะขออนุญาตดูความรู้สึกของคุณสักหน่อยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ความรู้สึกของเขา ถ้าใครนะคะมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรโรแมนติกให้เราเลย จากนี้ไปเขาจะแสดงความโรแมนติกให้คุณได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็พยายามดึงดูดพลังงานบวกนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ครูไอมี Instagram นะคะ ยิปซี underscore ครูไอ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าได้ลองดึงพลังงานบวก หรือว่าทำนะคะ ในสิ่งที่ครูไอพูดย้ำไว้เสมอว่าไม่ว่าคุณจะฟังคลิปไหน ถ้าคุณฟังคลิปนั้นแล้วคุณมีความสุข คุณแฮปปี้ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นเลยนะคะ ว่าคลิปนี้คือเรื่องราวของคุณ แล้วก็อยู่ในโหมดของความสุข แล้วก็ปล่อยวาง คุณเชื่อหรือเปล่าว่าหลายๆคนทำแล้วมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โดยเฉพาะปาฏิหาริย์แห่งรักนะคะ อันนี้ก็ดีใจด้วยสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์บอก หรือไม่ก็ส่งเมสเสจมาบอกนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ พร้อมที่จะพุ่งชนไม่ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะมีมากขนาดไหนต่อให้มีกำแพงสูงกั้นเพียงใดนะคะ เขาก็ จะสู้ไม่ถอย เร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์และเป็นข่าวดี อย่างที่บอกไปว่าเขาจะมาบอกรักคุณ เขาจะมาสารภาพคุณนะคะ หรือไม่ก็มีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณแบบเซอร์ไพรส์ คนนี้ชอบทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะ โอ้ เขาก็ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะว่างหรือเปล่า แต่ตัวเขาเนี่ยอยากเจอแล้วอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้เจอกันหลายเดือนหลายปีละนะคะ หรือหลายอาทิตย์ละ แต่ตอนนี้ตัวของเขาอยู่นิ่งไม่ได้ละ ต้องมี movement ต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ ดังนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้ครูไอว่ามันเป็นลักษณะของอาการแบบคลั่งรักก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าทำไม อยากเจอหน้าเขาจังเลยอ่ะอยากกินข้าวกับเขาอ่ะอยากกินหน้ากับเอ้ยโทษทีค่ะอยากกินข้าวกับคุณจังเลยอยากที่จะใช้ชีวิต ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะหรือว่ามีความทรงจำดีๆในช่วงเวลานี้นะคะเอาง่ายๆเลยตอนนี้ควายมองว่าตัวของเขาเองอ่ะมีความห่วงใยคุณแล้วก็แบบมีความรู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคุณล่ะรู้สึกอย่างไรกับเขาขอดูสักประมาณ3ใบนะคะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาในตอนนี้นะคะตกมาแล้วค่ะเรายังไม่ได้ สับเพิ่มเติมนะคะ ปรากฏว่าไพ่ตกมาครูไอเชื่อว่าหลังไพ่นี้ต้องเป็นพลังงานของคุณนะ อู้ Chariot นี่เห็นไหม <coughs> ขออภัยค่ะ คือตอนนี้เนี่ย คุณเหมือนเป็นคนคุมเกมอะ <coughs> นะคะดู หลุนหัวเราะได้คือถ้าดูหน้าไพ่อะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยอันนี้คือตัวคุณเนี่ยนี่ตัวเขาเลยนะคะคุณเป็นเหมือนกับแบบว่า คุณปล่อยวางอะไรหลายอย่างได้คุณไม่ได้แบบซีเรียสกับความสัมพันธ์เท่าไหร่แล้วเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณไม่ต้องการเขามักจะเข้ามาก็แปลกดีเหมือนกันนะคะตอนนี้คุณดูท่าทีของเขาว่าเขาอะค่ะจะทำได้ในลักษณะที่คุณกำหนดมาหรือเปล่าก็คือว่าคุณก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณก็จะมีการ challenge ของคุณนะคะว่าถ้าเขาทำแบบเนี้ย แสดงว่าเขาก็จริงใจกับคุณระดับหนึ่งนะคะดังนั้นคุณไม่ทำอะไรคุณมองดูว่าเขาจะ take action อะไรนะคะตอนนี้ถือว่า ความรู้สึกคุณก็โอเคอะนะแต่คุณขอดูเขานิดนึงถ้าเขาแบบอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณจริงถ้าเขาชอบคุณจริงเขาต้องกล้าที่จะทำอะไรให้คุณได้รับรู้ถึงความรักที่มีอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้คุณมองเขาอยู่ห่างๆคุณดูลักษณะเหตุการณ์อยู่นะคะว่า เราสองคนจะไปกันในรูปแบบไหนนะคะถือได้ว่าคุณชิวๆคุณไม่ได้เครียดอะไรเท่าไหร่แล้วกับคนที่คุณถามถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอเค Hierophant นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณราบรื่นนะคะเรียกได้ว่าคุณปลงคุณเริ่มปล่อยวางนะคะคุณเริ่มที่จะแบบรักตัวเองเนี่ยเห็นไหมคุณมีความสุขนะคะในงานอดิเรกของคุณคุณมีความสุขในการดูแลรูปร่างคุณมีความสุขในเรื่องของการงานคุณมีความสุขกับครอบครัวกับเพื่อนนะคะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติเลยที่คุณไม่ได้โฟกัสเขาเท่าไหร่นะคะเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณพยายามจะแบบว่าปล่อยวางอะนะคะเมื่อนั้นแหละ เขาจะมีความรู้สึกเหมือนจะสูญเสียคุณไป เขาจะรู้สึกเสียดาย นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่กระตุ้นนะคะ ให้เขาแสดงออกถึงสถานะ แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ถ้าเขาอยากที่จะแบบมีคุณในชีวิต เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการผูกมัดคุณนะคะ ให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะทีนี้เดี๋ยวขอดู คำแนะนำนิดนึงนะคะ ขอคำแนะนำ ระหว่างคุณกับเขาบทสรุป คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร บทสรุปและคำแนะนำนะคะ เรามาดูกัน คุณและเขาสองคน ค่อนข้างที่จะ รู้กันโดยที่ไม่ต้องพูดอ่ะ เขาเรียกว่า พฤติกรรมบางอย่างเนี่ย คุณมองคุณจะรู้เลยนะคะ ว่าเขาทำด้วยความจริงใจหรือเขาทำด้วยอาการไม่จริงใจนะคะ เขาจะหลอกคุณไม่ได้ สิ่งที่คุณกำลังพิจารณาในความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า กำลังดูเขาอยู่ว่าการกลับมาครั้งนี้ เขามีความรักมีความจริงใจให้กับคุณมากน้อยเพียงใดนะคะ คือคุณอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวกับเขามามากละนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวอดีตจะเป็นอย่างไร แต่ในปัจจุบันถ้าเขาคนนั้นจะเข้ามาก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิม ซึ่งตัวคุณนะคะ ความรักครั้งนี้คุณเริ่มใช้ความคิดละ ไม่ได้ใช้อารมณ์เหมือนแต่ก่อนเนาะ คุณก็มองแหละว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมาจากใจไหม ทำด้วยใจหรือทำด้วยหวังอะไรไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นในลักษณะของการดูเขาอยู่ว่าเขาเนี่ย จะมาไม้ไหน จะแสดงออกกับคุณแบบไหนนะคะ เรามาขอดูเพิ่มเติม อ่ะ โอเค เนี่ยก็มีการแบบไปปรึกษาคนรอบข้างนะคะ ไปปรึกษาคนที่คุณไว้ใจนะคะ หรือไปปรึกษาเพื่อนคุณ หรืออะไรก็ตามแต่หมายถึงตัวเขานะ เขาอาจจะไปปรึกษาเพื่อนเขาก็ได้ ว่าทำไมเขาถึงแบบลืมคุณไม่ได้ ทำไมเขาถึงแบบรู้สึกรักคุณแบบเนี้ย ก็อาจจะมีแบบไป ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเขารีบ take action นะ ถ้ารักจริงนะ ถ้าไม่อยากเสียเขาไปนะ เป็นลักษณะของการเตรียมการนะคะ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งจริงๆด้วยเนาะ ขออีกหนึ่งใบ นี่เห็นไหมพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก การมองโลกในแง่ดี การดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ จะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์แห่งรักได้ อันนี้ก็เป็นบทสรุปได้อย่างชัดเจนเลย คือตอนนี้ควายมองว่าคุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางในเรื่องความรักและ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็ปล่อยมันไปนะคะ ส่วนตัวของเขาเองก็มีความรู้สึกว่าการมาครั้งนี้จะมาเล่นๆกับคุณไม่ได้นะคะ จะต้องมาแบบทางการเพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆเลย เอาเป็นว่าบทสรุประหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณจะ เห็นความพยายามในการที่อยากจะให้ อยาก เห็นความพยายามของเขาในการที่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต ใครที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึก ถ้าเขายังไม่เคยบอกความรู้สึกให้คุณได้รับรู้นะคะ เขาจะสารภาพและจะขอคุณนะคะ ในการคบหาดูใจกันนะคะ ในฐานะแฟนนี่แหละจะเปลี่ยนสถานะแน่นอนสำหรับใครนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ส่วนลักษณะของคนเก่าเนี่ยกลับมาก็อยากจะขอเริ่มต้นกับคุณในฐานะแฟนนะคะ ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนอะไรก็ตามแต่ นะคะสถานะที่มีครอบครัวอะไรอยู่แล้วเนี่ย ถ้างอนๆกันอยู่ยังไงก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจ คุณทั้งคู่ยังมีความรักให้กันอยู่ เพียงแต่ว่าในเวลานี้ครูไอมองว่าตัวของเขาเองอาจจะรักคุณ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเขาได้สูญเสียคุณไปในชีวิตแน่นอนนะคะ ดวงความรักของคุณเปิดแล้วนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความเศร้าโศกเสียใจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ คนที่คุณถามถึง เขาคิดถึงคุณมากนะคะ แล้วเขาก็รักคุณมากด้วย เอาเป็นว่าความสัมพันธ์จากนี้ จะมีเรื่องราวโรแมนติกเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้คุณพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้อย่างที่ครูไอบอกนะคะ กฎแรงดึงดูดตรงนี้นะคะ ขอให้คุณดึงดูดแต่สิ่งที่คุณอยากได้ คุณดึงดูดแต่สิ่งที่คุณต้องการ มีโอกาสเป็นจริงสูงมากเลยนะคะ คลิปนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า คลิปของฉัน มีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าเหมือนเขาพยายามจะเข้ามานะคะ คุณสามารถคอมเมนต์นะคะ เขียนลงไปนะคะ เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของคุณว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์จะเกิดขึ้น จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ เหมือนอย่างที่เราฟังกัน สามารถฟังซ้ำได้ไหม หลายคนถามมานะคะ ใน inbox หรืออะไรก็ตามแต่ สามารถฟังซ้ำได้นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึก happy ถ้าคุณฟังแล้วคุณหัวใจฟู มันก็เป็นพลังงานบวกใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราไปคลิกกับคลิปไหนนะคะ คุณสามารถจะกดเป็นแบบเป็นกด favorite หรือว่าไลค์ไปได้เลย แล้วก็ฟังเรื่อยๆ ดึงดูด คุณเชื่อไหมคะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย ยิ่งคุณอยู่ใน คลื่นความถี่ที่เป็นบวกอะค่ะ มันจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะคะ โอเค ขอบคุณทุกๆคนนะคะ สำหรับท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ LINE เนี่ยใช้ได้ละนะคะ ก็สามารถแอด LINE เข้ามาสอบถามนัดคิวกันได้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ